เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันที่ 30 มกราคม 2026 วันสุดท้ายของการเทรดที่มันควรจะปิดเดือนแบบสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่มันกลับกลายเป็นการดิ่ง ดิ่งแบบน่าตกใจเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกไขปริศนานี้กันทุกมิติเลย ไปดูกันเลยว่าตลาดวันนั้นเป็นยังไง แล้วไอ้ผู้เล่นรายใหญ่ที่เขาเรียกกันว่าวาฬเนี่ย เขาเป็นใครกันแน่ เราจะตามแกะรอยเงินของพวกเขาไปทีละก้าวส่องดูด้วยว่าในโซเชียลเขาคุยอะไรกัน แล้วที่สำคัญที่สุด บทสรุปของเกมการเงินครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่ นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนงงกันทั้งโลกเลย คือตลาดหุ้นเนี่ยปิดเดือนมกรามาบวกบวกๆสวยๆเลยนะครับ แต่ทำไมวันสุดท้ายถึงโดนทุบซะเละขนาดนี้ มันดูขัดกันเองอย่างไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ และคำถามที่คาใจทุกคนก็คือ ใคร ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันใน Sep Khao Kon Trade Hoon America ครับ แหล่งข้อมูลที่จะทำให้ทุกท่านตามเกมของรายใหญ่ได้ทันทุกฝีก้าว เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดำดิ่งไปสู่ใจกลางความผันผวนนี้พร้อม ๆ กันเลย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เรามาดูภาพรวมของตลาดในวันศุกร์ที่ 30 มกราคมกันก่อน ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันร้อนระอุมันแดงเดือดขนาดไหน ตัวเลขที่เห็นมันกำลังบอกอะไรกับเรา โอ้โห ดูตัวเลขบนกระดานนี่สิครับ แดงเถือก แดงยกแผงเลย S&P 500 นี่ลบไป 0.43%นะครับ ส่วน NASDAQ นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ศูนย์รวมหุ้นเทคโดนทุบหนักสุด ลบไปเกือบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เห็นแล้วต้องร้องเลยคือ Russell 2000 ครับ ดัชนีหุ้นเล็กดิ่งไปเลยครับ ลบ 1.54%โห มันบอกได้คำเดียวเลยว่า นี่ไม่ใช่การปรับฐานธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือแรงเทขายแบบมโหฬารที่สาดกระจายไปทั่วทั้งตลาดเลยครับ และนี่คือจุดที่ทำให้ทุกคนต้องเกาหัวแกรกๆ แล้วอุทานว่า เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย ดูการเปรียบเทียบตัวใหญ่ ๆ นี่สิครับ ด้านซ้ายคือผลงานแค่วันเดียวติดลบหนักมาก แต่พอดูภาพรวมทั้งเดือนมกราคมทางขวา ปรากฏว่า S&P 500 บวกไป 1.4%ดาวโจนส์บวกไป 1.7%มันเป็นไปได้ยังไง เหมือนมีใครบางคนตั้งใจกดปุ่มขายครั้งใหญ่ส่งท้ายเดือน ใครกันที่เป็นคนทำแบบนี้ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำความรู้จักกับผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในเกมนี้ คนที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่าน แต่มีพลังทำลายล้างที่น่ากลัว พวกเขาคือ วาฬแห่ง Wall Street คำว่าวาฬในโลกการเงินเนี่ยนะครับ มันก็คือคำที่ใช้เรียกนักลงทุน รายใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนต่างๆ ธนาคารเพื่อการลงทุน หรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเองเลย คนกลุ่มนี้เขามีเงินในมือเยอะชนิดที่ว่า แค่เขาขยับตัวนิดเดียวก็สามารถลากหุ้นให้ขึ้นหรือทุบให้ลงได้ในพริบตาเลย พวกเขานี่แหละครับ คือผู้กุมชะตาตลาดตัวจริง และแล้วก็มาถึงส่วนที่ตื่นเต้นที่สุด เราจะมาสวมบทนักสืบ ตามแกะรอยเส้นทางเงินทุนก้อนยักษ์ของเหล่าวาฬกัน เราจะไปดูกันให้เห็นกับตาไปเลยครับว่า ในวันที่ตลาดปั่นป่วนขนาดนั้น พวกเขากำลังซื้อ หรือกำลังทิ้งกันแน่ และนี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยครับ
ตัวเลขนี้คือยอด imbalance สุทธิ ซึ่งเป็นตัววัดแรงซื้อขายของนักลงทุนสถาบันโดยเฉพาะเลย เครื่องหมายลดสีแดงตัวใหญ่นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า โดยภาพรวมแล้ว สถาบันการเงินกำลังเทขายออกจากตลาดอย่างหนัก คิดเป็นมูลค่าสุทธิกว่า 155 ล้านดอลลาร์
แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ มันซับซ้อนและเร้าใจกว่านั้นเยอะ ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ มันเหมือนกับหนังดีๆเรื่องหนึ่งเลย ตอนเช้า 10โมง45 ยังมีแรงซื้อจากสถาบันเข้ามาเพียบเลยนะ พอตอนเที่ยง แรงซื้อก็ยังมากกว่าแรงขายตั้ง 4 เท่า แต่แล้วบ่ายโมงครึ่ง เหมือนมีใครสักคนกดปุ่มระเบิด ตุ้ม เกิดการเทขายครั้งประวัติศาสตร์ที่ลากตลาดจากบวกกลายเป็นลบในพริบตา นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่ถูกวางแผนมาอย่างดี
มาถึงตรงนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือมันไม่ใช่การเทขายแบบpanic sell หนีตายกันนะครับ แต่มันคือปฏิบัติการที่เรียกว่า capital rotation หรือการย้ายเงินครั้งใหญ่ ดูตัวเลขที่เน้นๆนี่สิครับ เงินมหาศาลถึง 1.1 พันล้านดอลลาร์ ไหลออกจากกลุ่มเทคโนโลยีที่หลายคนมองว่าราคาไปไกลเกินไปแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะ กลุ่มการเงิน โลหะมีค่า โดนทุบเรียบ แล้วคำถามคือเงินมันไปไหน นี่เลยครับ มันไหลไปเข้ากลุ่มสื่อสาร สินค้าฟุ่มเฟือย แล้วก็พลังงานที่พื้นฐานดูแข็งแกร่งกว่า เห็นภาพไหมครับ วาฬเขาไม่ได้หนีไปไหน เขาแค่ย้ายเงินไปหาที่ที่ดีกว่า แค่นั้นเอง
ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ ลองดูเรื่องราวของหุ้น 2 ตัวนี้ เปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลย Verizon อยู่ในกลุ่มสื่อสาร ราคาพุ่งไปเกือบ 12%เพราะอะไร เพราะงบออกมาดีเยี่ยม สถาบันเลยแห่กันเข้าไปซื้อแบบไม่ยั้ง แต่ในทางกลับกันครับ KLA Corp ในกลุ่มเทคโนโลยี ดิ่งเหวไปเลยครับ 15%เพราะงบออกมาน่าผิดหวัง สถาบันก็เลยเทขายทิ้งแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนของการย้ายเงินที่เกิดขึ้นจริง ๆ
แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังมีอีกมุมนะครับ ท่ามกลางพายุที่สถาบันกำลังเทขายกันโครมๆเนี่ย มันมีคลื่นใต้น้ำอยู่อีกระลอกหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือเหล่า insider หรือพวกผู้บริหารระดับสูงของบริษัทต่างๆ กลับใช้จังหวะนี้แหละครับ ค่อยๆ ทยอยเก็บหุ้นของบริษัทตัวเองเข้าพอร์ตเงียบๆ ถึงมันจะไม่ใช่การซื้อล็อตใหญ่ แต่มันคือสัญญาณที่ส่งพลังมากๆ ที่บอกว่าพวกเขายังเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัทตัวเองอยู่ สวนทางกับตลาดเลยทีเดียว
เอาละครับ หลังจากเราแกะรอยเส้นทางเงินของวาฬกันไปแล้วเนี่ย คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ไปดูกันว่าในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย ที่เป็นเหมือนเสียงของนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขามองเรื่องนี้กันยังไง แล้วพวกเขากำลังชี้เป้าไปที่ใครกัน
และนี่คืออารมณ์ที่ชัดเจนที่สุดจากโลกออนไลน์ครับ ผู้ใช้ X ที่ชื่อ @IamBigHarms เขาโพสต์ข้อความนี้เลย ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ได้ดีมากๆ นั่นก็คือความโกรธ ความอัดอั้น และความเชื่อที่ว่าวาฬนี่แหละ คือตัวการที่ทำให้ตลาดปั่นป่วน และทำให้นักลงทุนรายย่อยเจ็บตัวกันทั่วหน้า
แล้ววาฬตัวไหนล่ะที่โดนเพ่งเล็งมากที่สุด จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มีอยู่ 2 ชื่อที่โดดเด้งขึ้นมาเป็นจำเลยของสังคมออนไลน์เลย นั่นก็คือเจ้าแม่สายซิ่ง Cathie Wood จาก ARK Invest และยักษ์ใหญ่แห่งวงการอย่าง BlackRock สองชื่อนี้กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในวันนั้นเลยครับ
เรามาซูมดู Cathie Wood กันใกล้ ๆ เลยดีกว่าครับ นี่คือการเคลื่อนไหวของกองทุน ARK ในวันนั้นเป๊ะ ๆ จะเห็นเลยว่าเธอก็ทำการ rotate พอร์ตของตัวเองเหมือนกันนะ มีการขายหุ้นอย่าง Roku กับ Illumina ออกไป แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าไปช้อนซื้อหุ้นที่เกี่ยวกับคริปโตอย่าง Coinbase และ Bullish รวมถึงยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ด้วย นี่คือสไตล์ของวาฬสายบุกครับ ที่มองหาโอกาสใหม่ ๆ อยู่เสมอ แม้ในวันที่ตลาดแดงเดือด
ทีนี้มาดูยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock กันบ้างครับ เพื่อให้เข้าใจบทบาทของเขาเนี่ย เราต้องเทียบกับคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Vanguard เลยสองเจ้านี้สไตล์ต่างกันคนละขั้วเลยครับ BlackRock เนี่ยคือผู้เล่นสายรุกเต็มตัว กระโดดเข้าตลาดคริปโตแบบเต็มเหนียวเลยด้วย Bitcoin ETF ในขณะที่ Vanguard จะเป็นสายอนุรักษ์นิยม เน้นลงทุนยาวๆมากกว่า และความแตกต่างนี่แหละครับที่ทำให้บทบาทของทั้งคู่ในวันนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง
และนี่คือบทบาทสำคัญของ BlackRock ในวันนั้นครับ เหตุการณ์ที่ตลาดคริปโตโดนเทขายอย่างรุนแรงเนี่ย มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่กองทุน Bitcoin ETF ของ BlackRock ที่ชื่อว่า IBIT นี่เอง ซึ่งมีเงินทุนไหลออกไปจำนวนมหาศาลครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเขาพูดกันในโซเชียลเนี่ย มันมีข้อมูลจริงมารองรับอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ข่าวลือ
เอาละครับ หลังจากที่เราตามแกะรอยหลักฐานทั้งหมดมาแล้ว ทั้งข้อมูลการซื้อขาย ทั้งเสียงจากโซเชียล ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกัน เพื่อไขปริศนาทั้งหมดของตลาดในวันนั้นให้กระจ่าง
และนี่คือบทสรุปของเกมนี้ครับ ชัดเจนเลยนะ ข้อแรกสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ panic sell ไม่ใช่การเทขายเพราะความกลัวอะไรทั้งนั้น ข้อ 2 มันคือปฏิบัติการที่เรียกว่า capital rotation หรือการย้ายเงินที่วางแผนมาอย่างดี และข้อ 3 วาฬเขาแค่ย้ายเงินออกจากหุ้นเทคที่ราคาอาจจะสูงไปแล้ว ไปเข้ากลุ่มอื่นที่พื้นฐานดีกว่าอย่างกลุ่มสื่อสารหรือสินค้าอุปโภคบริโภค นี่แหละครับคือเกมของรายใหญ่ที่เราต้องอ่านให้ออกและตามให้ทัน
และถ้าอยากจะตามเกมของเหล่าวาฬให้ทันแบบนี้ทุกวัน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อในตลาด
พบกันได้ที่นี่เลยครับ Sep Khao Kon Trade Hoon America แหล่งข้อมูลเชิงลึกที่จะช่วยทุกท่านมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่า และเข้าใจทุกการเคลื่อนไหวของตลาดได้แบบถึงแก่น
และเพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงแก่นแบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมเลย กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ และทุกท่านมีความเห็นว่ายังไงกับเกมของวาฬครั้งนี้ คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ